ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะได้เวลากลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันสำหรับข่าวที่น่าสนใจวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีการต้อนรับดาโตสีฟาดิลละยูโซรัฐมนตรีอาวุโสกระทรวงโยธาธิการมาเลเซียพร้อมคณะเข้าพบหารือณห้องรับรองตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลในโอกาสที่ทั้งสองฝ่ายจะได้ร่วมผลักดันการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบการคมนาคมขนส่งเชื่อมต่อไทยมาเลเซียในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีทั้งสองฝ่ายที่เห็นพ้องร่วมกันด้านการคมนาคมขนส่งเชื่อมต่อระหว่างสองประเทศพลเอกประวิตรได้ย้ำถึงการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งใหม่และการสร้างถนนเชื่อมต่อด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่บูกิตกายูฮิตัมจะลดความคับคั่งการจราจรขนส่งการค้าการลงทุนระหว่างกันและเป็นประโยชน์ร่วมกันของประชาชนทั้งสองประเทศซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ร่วมกันพิจารณาขอบเขตการสำรวจและเก็บข้อมูลเชิงภูมิศาสตร์ในฝั่งไทยตามที่กรมทางหลวงดำเนินการสำรวจแล้วเสร็จและไทยอยู่ระหว่างเสนอฝ่ายมาเลเซียผ่านกระทรวงการต่างประเทศ จึงขอให้ฝ่ายมาเลเซียพิจารณาร่างการออกแบบรายละเอียดการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกซึ่งฝ่ายไทยได้ดำเนินการแล้วเสร็จและส่งมอบให้ฝ่ายมาเลเซียแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมกันนี้ไทยยินดีที่ทั้งสองฝ่ายจะกำหนดให้มีการประชุมด้านเทคนิคร่วมกันเพื่อให้ได้ท่าทีที่ชัดเจนในการก่อสร้างถนนเชื่อมต่อและให้สามารถเปิดใช้ด่านศุลกากรแห่งใหม่ได้โดยเร็วพร้อมทั้งขอให้ฝ่ายมาเลเซียสนับสนุนโครงการศึกษาทางเชื่อมต่อจังหวัดสตูลรัฐเปอร์ลิสอย่างเป็นทางการด้วย ดาโตสีฟาดิละยูโซกล่าวว่ามาเลเซียพร้อมสนับสนุนผลักดันโครงการที่มีร่วมกันให้มีความคืบหน้าเป็นรูปธรรมตามที่ฝ่ายไทยเสนอโดยจะจัดประชุมร่วมกันทางด้านเทคนิคและรายละเอียดก่อนจะเสนอครม.ให้ความเห็นชอบพร้อมทั้งขอขอบคุณคนไทยที่สนับสนุนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ด้านการออกแบบก่อสร้างและซ่อมบำรุงทางหลวงซึ่งจะช่วยส่งเสริมและพัฒนาความร่วมมือระหว่างสองประเทศ ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร